หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บ้านพักริมทะเลนะครับ สวยมากๆ และที่สำคัญที่นี่มีนางเงือกด้วยครับ แม่ตามมาดู นี่ ตรงนี้ครับ เป็นเหมือนวังนางเงือกเลยดูสิ ทุกคนจะมองเห็นนะครับ นี่ กระดิกไปกระดิกมาเนี่ย นี่คือขานางเงือกนะครับ เป็นนางเงือกลายสีชมพู อุ้ยอุ้ยเวลาจับเขากระดิกแล้วอุ้ยอุ้ยน่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างใต้ผ้าห่มเนี้ยจะเป็นใคร เดี๋ยวเราค่อยๆเปิดผ้าห่มกันเลยนะครับ นี่แล้วดูสิ เกล็ดนางเงือกเหมือนของจริงมากๆ เขาขยับใหญ่เลยอ่ะ ขยับไม่หยุดเลย เดี๋ยวเราจะเปิดแล้วนะครับ เราจะเปิดหน้าแล้วนะครับ จะถึงหน้าแล้วนะครับ ทำ นี่ นางเงือกน้อยของเรา นี่คือนางเงือกบิงนะครับ น้องบิง วันนี้หนูเป็นนางเงือกใช่ไหมครับ นี่นางเงือกบิงน่ารักมากๆ วันนี้นะครับ เราจะมาถ่าย ให้นางบิงอ่ะใช้ชีวิตเป็นนางเงือก 24 ชั่วโมงเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่านางเงือกต้องทำอะไรบ้าง น้องบิง หนูอยากลงน้ำไหมครับ อยากลงน้ำแล้วข้อที่ 1 พานางเงือกลงน้ำไปครับ อึ๊บเราต้องอุ้มไปนะ เพราะนางเงือกมันเดินไม่ได้ เราจะพานางเงือกไปลงอ่าง นางเงือกตัวเริ่มแห้งแล้วไปดีกว่า นี่ และนี่ก็คืออ่างน้ำของเรา เราจะพานางเงือกลงก่อนอึ๊บ
สีสันเหมือนวังเขาเลยอะ
ใช่ ตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนเกล็ดนางเงือกเลยเป็นวังของนางเงือก
ใช่ใช่
โอเคครับทุกคน ก่อนอื่น เราจะใส่น้ำให้นางเงือก เพื่อให้ผิวชุ่มฉ่ำรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราให้นางเงือกเลย ใส่เลยนะ นี่ เย็นสบายไหม นางเงือกชอบ นางเงือกน้อยชอบ นางเงือกน้อย หนูพูดได้ไหมลูก
ได้
พูดได้ นางเงือกของเราเป็นนางเงือกบิงพูดได้ด้วยครับ น้องบิง หนูหิวไหม
หิว
นางเงือกเริ่มหิวแล้ว งั้นเรามาดูข้อที่2กันเลยครับ นางเงือกหิว หาอาหารให้นางเงือก รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพ่อไปเอาอาหารก่อน นางเงือกบิง พ่อแบงค์เตรียมอาหารมาให้แล้ว นี่ครับ นี่ครับ โอ้เป็นปลาครับ นางเงือกบิงจะกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฉันชอบกินสาหร่าย
ไม่เอาหรอปลาฉลามเนี่ย
เอา
ทำไมอ่ะ เป็นเพื่อนน้องบิงเหรอ ปลาฉลามเป็นเพื่อนหนูเหรอ งำงำงำ อยากกินสาหร่ายเหรอ ทำไงดีสาหร่ายเราไม่มีอ่ะ แล้วเราจะเอาสาหร่ายที่ไหนล่ะ
มีสาห
หนูจะมาให้นางเงือกเหรอลองดูสินางเงือกชอบกินไหมอุ้ยได้สาหร่ายแล้วครับ อุ้ยอร่อยไหม อุ้ยฉีกสาหร่ายแล้วครับอ๋อแบ่งกันเหรอ โอ้แบ่งกันด้วย อร่อยไหม
อร่อย
โอ้นางเงือกก็กิน นางเงือกกินสาหร่ายอร่อยเลยกินอีกไหมเงือกน้อยอ่ะนี่สาหร่าย ไม่กินแล้วเหรออ้าว งั้นกินปลาฉลามไป
มนุษย์กินเอง
โอ้ตอนนี้นางเงือกน้อยดูดหางปลาฉลามอร่อยไหมเนี่ย ปลาฉลามหนูชอบเหรอชอบกินปลาฉลามเหรอ โอเคงั้นเรามาดูข้อที่3เลยไหม ข้อที่3เราจะพาเงือกน้อยไปลงทะเล
อยากไปด้วยอ่ะ
น้องไบร์ทจะไปลงทะเลพร้อมเงือกน้อยไหมครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไป นี่ครับทะเลอยู่หน้าบ้านเรา ไปแล้ว มาแล้วครับทุกคนเราจะไปลงทะเลกัน ไปตรงนี้ มานี่ก่อนเลยทุกคน นางเงือกบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็น
เฮ้ย
จริงๆ
นางเงือกเกิดมาก็ว่ายเป็นเลยไม่ใช่หรอ
แต่ว่าอันนี้ยังเด็กแบบบอกไงเป็นทารก
พ่อแบงค์ต้องสอนนางเงือกว่ายน้ำหรือเปล่า
น้องไบร์ทหนูไปเอาชูชีพมาไปเอามา2 อันเลย
พ่อหนูมียูนิคอร์น
เราจะใช้ยูนิคอร์นให้นางเงือกด้วย พร้อมไหมอ่ะไบร์ทถืออันนี้ให้หน่อย
นางเงือกขี่ยูนิคอร์นเหรอ
ใช่ไปลงน้ำกันเลยนะ
โอ้ ไป
เมื่อกี้จะลงน้ำแล้วนะ นางเงือกลงน้ำแล้ว นางเงือกลงน้ำแล้วชอบไหมเป็นยังไงบ้างได้นอนน้ำเค็มแล้วอ่ะดีไหมดีโหภารกิจนี้ น้องบิงชอบมากๆนี่เรามีอันนี้ด้วย น้องบิงหนูอยากถอดหางนางเงือกกันเหรอหนูจะเล่นเหรออ๋อน้องบิงหรือว่าเราจะเสกให้หนูว่ากลายเป็นคนมีขาดีไหมกลายเป็นคนดีไหม มารอแป๊บหนึ่งนางเงือกบิงอยากจะกลายเป็นคนใช่ไหมครับอยากจะมีขาใช่ไหม งั้นเราจะมาเสกกันครับบิงยืนเลยครับ1 2 3ปิ้ง บิงหนูมีขาแล้ว บิงไปเอาอันนั้นมาเร็วไป มาแล้ว เร็ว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  โอเค ขึ้นได้ไหมว้าว เร็วขึ้นได้ไหม มาได้เลยครับเล่นได้เลยครับจับมือจับมือมาแล้วมาโพนี่มาแล้ว มีเพื่อนมาเล่นด้วยเพื่อนชื่ออะไรครับ มาลิน บืนบืนก่อนแน่นๆเลยนะบิงบืนบืน อะไรพี่เบสเป็นอะไร
เหมือนมีอะไรว่ายผ่านหลังเราอ่ะ
ฮะเมื่อกี้มีอะไรว่ายผ่านน้ำไปเหรอ
ใช่ฮะ
เฮ้ย ไม่มีหรอกมั้ง
อืม
พี่เบสเอางี้ดีกว่าพี่เบสมีแว่นตาดำน้ำอ่ะเดี๋ยวดำน้ำลงไปดูนะว่ามีตัวอะไรหรือเปล่าพร้อมไหมครับ ดำลงไปดูเลยครับ เร็วปลาฉลามหนีแล้วพี่เบสหนีหนีหนีเร็วหนีปลาฉลามมันจะตามมาแล้ว ปลาฉลามมาปลาฉลามมาแล้วเร็วเร็วเร็วอุ้ยล้มล้มโดนแน่โดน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  เร็วหนีเร็วหนีเร็วโอ้หนีไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ปลาฉลามมันขึ้นไม่ได้อ่ะตรงนี้มันตื้นอ่ะ
เย้ เฮ้ย
ปลาฉลามเกยตื้นแล้วปลาฉลามตัวนี้มันเกยตื้นครับทุกคน
มาเดี๋ยวขัดฟันให้ เย้มา
โอ้ยพี่เบสแกล้งปลาฉลามทำไม โอ้ยปลาฉลามหนีไปแล้วเบสระวังนะระวังนะนั่งไงกัดนิ้วอุ้ยเป็นยังไง นิ้วหายไปแล้วนิ้วโป้งหาย น้องบีน้องไบร์ทมาช่วยหน่อยน้องไบร์ทปลาฉลามตัวเนี้ย ปลาฉลามตัวเนี้ยกินแครอทไหม มันไล่ตามพี่เบสมา
แค่ตัวนี้มันชอบขัดผิวเราจะทำสปานะฮะ
เราจะทำสปาให้ปลาฉลามเหรอ
สปาทรายฮะ
ทำยังไงอ่ะ โหโหทุกคนตอนนี้เหมือนปลาฉลามโดนแกล้งเลยอ่ะ
อ๋อเราทำสปาฮะเราไม่
ทำเบาๆหน่อยระวังปลาฉลามตัวนี้เจ็บเฮ้ยปลาฉลามมันจะไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้ว